ไอ้ ฮะ เข้ามาแบบ ตีผมเปิดคลิปไปแล้วมัน แป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับตอนนี้กับช่อง ไอ เอ็ม ที เค นี่ครับ
ชื่อช่องชื่อ The Penguin World ไม่ใช่ เอ็ม ที เค นี่ก็แล้ว
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Cook Burger ครับและอย่าลืมตอนนี้ผมถึงหนึ่งร้อย sub นะครับที่จริงเกินมานานแล้วแหละ แต่ก็ขอบคุณทุกคนเลยครับที่ตามผมมาจนถึงหนึ่งร้อย sub อ่ะ เนี่ย ผมก็จะทำคลิปให้ดีขึ้นนะครับ มาวันนี้เราจะไปยังไงกันบ้างไปดูกัน ที่จะมาเป็นเพื่อน เพื่อนของบินเกมนี้ก็เคยเล่นเออ แมวคนหรือแมวปะ อ่ะ นะครับนี่ เกมนี้ก็เป็นเกมทำเบอร์เกอร์ทั่วไปนั่นแหละ ทำไมครัวดูเละเทะจัง ผมทอดเนื้อแป๊บหนึ่ง ทอดเนื้อ ทอดเนื้อดีกว่า ไม่มีใครทอดเนื้อเลยเนี่ยร้านเบอร์เกอร์จะเจ๊งแล้วนะ บริษัท นี้จะเอ้ยร้านนี้จะเจ๊ง เดี๋ยวไม่มีเงิน โว้ยเหล็ก แล้วผมกะจะไปเล่นเซิร์ฟส่วนตัวนะแต่ผมกะว่ามันจะไม่มีเพื่อน วัด มันเห็นหนูอะไร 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 อึ๊บ นี่ ยังไม่สุกเอาสุกแล้ววุโยนไปเอา ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็น เอาตกอีกตกมาละ เอาตกอีก เอฟเอาได้นี้เลยแปะพื้นอีกอ่ะที่สูตรของร้านเรา ตอนนี้เบอร์เกอร์ยังร้อนๆอยู่เดี๋ยวฆ่าเชื้อโรคเองแหละ ตอนนี้ อืม ผมจะไปเป็นหนูเดือคิดว่าเป็นคนคงทำอะไรไม่ได้นั่นมีคนอยู่ อันนี้อันนี้ที่เรื่องนี้ได้คือมีเกมพายนะครับ ผมจะเอาปิกาจูไป special ของปิกาจูก็คือถ้าใครจับผมและผมกด special เนี่ยคนนั้นจะตายครับ เออเออเออนี่มันทำไอจะดิช็อตแมวตาย ทุกคนทุกคนเราต้องปิดแชทปิดแชท ผมอาจจะว่า แบบไอเฮดปิกาจู เกลียดปิกาจู เออทุกคนอันนี้แมวบอทแมวบอทสู้ปิกาจูได้เออเออแมวบอทไม่แมวบอทไม่กล้า แมวบอทไม่กล้าไปสู้ด้วย เออ จับมาดิ จับดิ จับดิ จับได้ได้จริงเอ้ยเอ้ยคนมันขึ้นมาแล้วหนึ่ง อ๋อเขาสั่งเฟรนช์ฟรายอะไร จีจีจี จีจี จีจีจี จี ทำเหมือนบอทเกมเป็นบอทจะได้ไม่โดนด่าจะได้ไม่โดนด่าเกมเป็นบอทเข้าไว้ <laughs> ร้อยได้ ไปก็เปลี่ยนตัวดีกว่า นี่ทุกคนตัวนี้บอกเลยว่าเกรียนถ้าแบบโดน ผมไปหาเลยกับพี่ครับ คุณแมวคุณแมวบอทมันโหดจับได้ทุกตัวปิกาจูยังช็อตไม่ได้เลย ทุกคนผมจะทำให้ร้านนี้ปั่นป่วน นี่ จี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  ไม่กลัวหนูหน่อยเลยนี่หนูแบบ หนูหิวเงิน หนูหิวเงิน ไม่ไม่ไม่เอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมา ไม่ได้ หยุดปล่อยนี่ทุกคน skill อัน skill ของอันนี้คือถ้าใครจับได้เรากด skill อ่ะมันจะแบบมือลื่นจับไม่ได้ นี่หลุดจับดิจับดิ จับไม่ได้หรอก เฮ้ย เฮ้ยใช้กับแมวไม่ได้เหรอแมว กับแมวไม่ได้งั้น ไอแมวกล้ากับปิกาจูไหม เมียวเมียวมันเมียวเลย เอ้า ต้องเดินหลบๆอีก หลบๆล่อๆต้องเดินหลบๆ เดิน เอ้ยต้องเก็บ ทุกคน ทุกคนนี้ผมจะต้องการเอาเฟรนช์ฟรายให้ได้ด้วยกันผมที่จะทะลุไปดีเฟรนช์ฟรายเอ้ย ยูเฟรนช์ฟรายมาเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย อึบนี่ เฮ้ยหยุด อืมไอ้เจ้าแมว ฉันอุตส่าห์หายด้วยฉันอุตส่าห์เป็นมิตร แก แกได้มาทำแบบนี้กับฉัน แกโดนแน่ แกโดนแน่ จับทีปากไม่ ฮะ ไอ้แมวอยากขนฟูไหม มานี่เลย มานี่เลยไม่ต้องหนีไปนู่นไอ้แมว คุณลูกค้า วี ไอ พี ครับ คุณลูกค้า วี ไอ พี เออปวดเข้าร้านเลยครับ เอ้ยแล้วเป็นหนูเลยจะไปช่วยมันไหมวะ เออเราจะเป็นหนูเลยจะไปช่วยมันไหม นี่คือสูตรเบอร์เกอร์ สูตรเบอร์ จับดิไอแมวอยากปากช็อตไหมอยากขนฟูไหม ขนฟูไหม อยากขนฟูไหม ไปละกดกด reset skill กด reset skill ปุ๊บจุ๊บ ฮ่าฮ่า reset skill เอ้ย ระวัง อืม อืม เฮ้ย อืมโอเคปลอดภัยละ safe zone เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้จะจับเหรอ แกแน่จริงก็จับดิปิกาจูนะเนี่ย ปิกาจูนะเนี่ยนี่จับดิโอเค อืม ทุกคนครับผมมีเทคนิคออกไป ก็คือให้เราทำแบบนี้ ให้มันหยิบได้แล้วก็หน้าเตียงนี้แล้วก็ มันสามารถ มีโอกาสทะลุแบบ บั๊กออกไปได้ครับเว้ย เฮ้ยนี่ทุกคนได้แล้ว เฮ้ ปิกาจูสามารถออกมาได้ เดี๋ยวผมจะต้องช่วยในการเอาชีสมา ชีสมันอยู่ไกล ชีสมันอยู่ไกลๆชีสมันอยู่ไกลผมจะต้องช่วยเอาไป เอาเบิร์ก ผมจะช่วยเอาผักมาด้วย โอ้ยหยุด อืมทุกคนคิดว่าผมควรเป็นแรททุยไหม ผมคิดว่าผมเป็นดีกว่าใครไม่รู้จักแรททุยก็รู้จักไปได้แหละแค่นั้นครับไปหาดูได้ สนุกดี เป็นหนูทำอาหาร ก็ได้เป็นแรททุยดีกว่า นี่ครับหนูตัวสีฟ้าใส่หมวก แต่ไม่ได้ตัวเหลี่ยมนะ เพราะนี่มันคือไมค์ครับ อืม เฮ้ย เดี๋ยวผม จะต้องป่วนมัน สวัสดีครับสวัสดี ฉันคือหนูช่วย ฉันคือหนู และททุยและททุย นะครับผมจำสีเฟรนช์ฟรายแบบสุกๆได้ครับ เออโอ้โห ลงน้ำทีนี้น้ำกระเด็นใส่จอนี่ยังไง โอ้ ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ลับของรังหนูนะ นี่เดี๋ยวขอใกล้ได้ไม่รู้ก่อนเออขอใกล้ได้ไม่รู้ก่อนนะครับ นี่ตัวเป็นอะไรไม่รู้ ขอเวลาเดินทางไปแบบ โอเคครับมาในร้านนี้ เบอร์เกอร์ เดี๋ยวจะมีโซ่ดีครับ มีป้ายอยู่ ที่เราไม่มีเขียนเราดี ดีเดินตาม มายังโทนี้ กดครับซีเวอร์ ดึง จะพบกับ ท่อ จริงเมื่อก่อนไม่ได้เป็นห้องผลิตยานะครับทุกคนแต่ก็คือ น้ำยาจะผลิตอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันกลายเป็นอย่างนี้แทนซึ่งวิธีนั้นก็คือเราต้องกลายเป็นหนู อ่ากลายเป็นหนูอีกแล้วอะไรเนี่ย เดี๋ยวของมาครับเช่นชีสก็ได้ จะชีสจะผักหรือขนมปังก็ดีนั่นแหละ ทุกคนมา อืม เป็นหนูการเดินไปเสียเวลาป่ะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก วันนี้ไปเอาติดติดติดกระโดดขึ้นให้ได้นะคนเป็นหนูอ่ะ โว้ยเอ้ย <laughs> ขึ้นไม่ได้ โอเค อืม ไอ้ที่ผมมาอ่านเกมนี้เพราะว่า หาปากกาจนเยอะเกินไปละปากกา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 อะไรคิดอะไรแหละอ่ะเนี่ย อืม โอ้โห นี่ทุกคน ไม่ต้องเอาชีสเบอร์ชีสเนื้อขนมปังหรืออะไรมาก็ได้เป็นไฟก็ได้วางไว้ตรงนี้แล้วมันก็จะดูเข้าไป แล้วก็จะคั้นกันเป็นน้ำยาเนี่ย หนึ่งขวด ชึงชึง ว้าวแล้วแล้วทุกคนสามารถเป็นคนได้ แล้วก็ไปกินแล้วก็จะได้ เป็นหนูฟรี แต่ถ้าใครคิด โอ้เออ แต่ถ้าใครคิดว่าไม่สามารถเป็นหนูได้มันจะมีน้ำยาเตรียมไว้ให้สักนิดนึง อ่าไม่ใช่วันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนครับ บาย โอ้เอ้ย โอเคมานี่ มานี่เออ โอเค ไม่ต้องกินออกจากบ้าน ไป